ต่อไปเข้าช่วงสารคดีเดอะโกสวันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับพิธีการบูชายันกันใช่ไหมคะพี่บอยใช่ค่ะพอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพิธีบูชายันเนี่ยวันนี้มันตรงกับวันที่สี่มีนาคมสี่มีนาคมนี้นะครับมันตรงกับวันสถาปนากรุงศรีอยุธยากรุงศรีอยุธยาค่ะใช่ครับถูกบันทึกในพงศาวดารนะว่าวันนี้เป็นวันที่สี่มีนาคมในปีสมัยนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงซะทีเดียวนี่พระราชพงศาวดารนะครับกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐและที่สําคัญคือ ปีเนี้ยปีขานก็ตรงกับปีขานเหมือนกันตรงทั้งวันเวลาใช่รตรงทั้งวันเวลาเป๊ะเลยงงมากอันนี้เป็นเรื่องพิเศษแล้วก็ที่สําคัญคือตรงโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนําเรื่องนี้เข้ามาคุยกันในวันนี้ด้วยนะใช่ใช่การสถาปนาเนี่ยกับการบูชายันม,มันเกี่ยวกันยังไงล่ะเคยได้ยินคําว่าเสาหลักเหมือน การสถาปนากรุงศรีอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการทําพิธีเสาหลักเมืองก็คือเหมือนกับต้องเอาคนลงไปฝังพร้อมกับเสาเลยตั้งแต่แรกเริ่มช่พิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมที่เขาเล่าต่อกันมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนก็คือเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อกันมาใช่การตั้งเสาหลักเมืองเนี่ยมันมีพิธีกรรมค่อนข้างละเอียดเคยได้ยินคาว่าอินจันมั่นคงไหมค่ะจริงมันก็เป็นเรื่องราที่เราเคยได้ยินกันมากับฝาแฝดที่ชื่ออินจันถูกป่ะใช่ใช่แต่ทีเนี้ยในสมัยก่อนก่อนที่เขาจะสร้างเสา เข้าไปในเมืองแล้วก็เป่าประกาศคําว่าอินจันมั่นคงถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครขันรับเข้ามาเนี่ยเขาก็จะรับตัวมาเดี๋ยวก่อนแล้วเขาขันกลางคืนขันกลางวันนี่แหละเขาจะคัดเลือกจากคนที่เขาตะโกนขึมาว่าตัวเองเขาชื่ออินชื่อจันเพื่อมาทําพิธีเลิกถามว่าทํำยังไงเขาจะเกณฑ์คนคนที่อินจันมั่นคงมาเพื่อมาอยู่ตามหลักของเสาหลักเมืองเสาหลักเมืองจะมีทั้งหมด4เสาด้วยกันอินจันมั่นคงเนี่ยจะอยู่ในแต่ละหลุมพอถึงเลิกงามยามดีเนี่ยเขาก็จะทําการแห่ไปแห่ประกาศนี่คือเสา อย่างที่เห็นคือเป็นเวสีหลุมคือเราไม่รู้หรอกว่าตำแหน่งมันเป็นยังไงพอเขาประกาศว่าได้เลือกแล้วทางทหารก็จะทําการตัดเชือกพอตัดเชือกเสร็จท้องสุงขนาดยักษ์ก็จะหลดมาแล้วทับศีรษะคนที่อยู่ในหลุมนั้นอ่ะตายสนิทการที่เลือกเนี่ยไม่ใช่ว่าสกินมาสิบจันทรมาสิบเขาจะเอาทุกคนเขาจะต้องเลือกจากคนที่มีคนน่าหน้าถือตามีคนรู้จักเขาจะมีพิธีการเลือกของเขาอยู่มันจะมีเกณฑ์ในการเลือกใช่และอีกอย่างคืออินจันท์มั่นคงเนี่ยก็จะเป็นวัยที่ต่างกันอาจจะมีเด็กอาจจะมีวัยรุ่น กลางคนแล้วก็ถึงวัยแก่เลยวล<ช>ัยชราอะไรอย่างเงี้ยและที่สําคัญคือผู้ชายเนี่ยต้องไม่มีรอยสักผู้หญิงต้องไม่เจาะรูหูเ <ฮะ S 1> จาะหัวแบบเนี้ยอันนี้ไม่ได้เลยแหละคงจะไม่ได้แล้วอ่ออาก็จะคัดเลือกมาอย่างงี้นะคือเขามีความเชื่อว่าวิญญาณที่ตายต,ตรงนี้ก็คือจะเป็นเทวาอารักษ์ที่จะมาปกป้องเมืองปกป้องกษัตริย์อะไรอย่างนี้ให้ไม่เกิดภัยพิบัติเออทั้งทางการเมืองหรือว่าภัยพิบัติธรรมชาติมันมีคําเรียกเนี่ยนะหลังจากคนที่เสียชีวิตอยู่ในหลุมเนี่ยเขาจะมีคําเรียกว่าผีรัศดร หรือผีราดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความจริงหรือเป็นเรื่องเล่ากันแน่แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าที่เขาจะมีการขานชื่อถ้ามานับในสมัยนี้นะคะก็คือเขาอาจจะเป็นการขานชื่อตอนกลางคืนก็ได้ว่ากันว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราได้ยินอะไรอยากขานรับ มันก็เหมือนกันที่ในเรื่องเล่าเรื่องลมเทลมพัดที่เพิ่งเล่าไปเหมือนกันซึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวโยงกันได้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการขานชื่ออาจจะเป็นกลางคืนมันก็เลยให้เราเป็นกุศโลบายว่าเวลาได้ยินใครเรียกชื่ออย่าขานรับใช่ใช่น่ากลัวมากเลยแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องที่น่ากลัวมากกว่านั้นนะมีกอเออมีมากมากกว่านั้นอีกในสมัยพระเจ้าประสาททองคือมันเป็นบันทึกของคนที่ชื่อว่าวันวลิตจริงๆอะมันเพี้ยมาจากฟานฟลิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ดึก คนไทยอ่ะพอพูดไปพูดไปภาษามันเปลี่ยนมันกลายเป็นวันวริตซึ่งก่อนที่พระเจ้าภาษาทองเนี่ยจะสร้างประตูเมืองนะครับเขาก็จะสร้างประตูเมืองทั้งหมด17ประตูด้วยกันทั้งเมืองเหรอทั้งเมืองเลยล้อมรอบเมืองไว้17ประตูแต่ละประตูนั้นน่ะจะมีทั้งหมด2เสาด้วยกันในหลุมแต่ละหลุมเนี่ยเขาจะขัดเกณฑ์คนมาอยู่ในหลุมนั้นและที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเขาจะใช้ผู้หญิงท้องแก่แก่จัดๆเลยอ่ะเหมือนใกล้คลอดแล้วน่ะมาอยู่ในหลุมนั้นหลุมละสองคนต้องใช้คนผู้หญิงท้องแก่ทั้งหมดกี่คน 68 68. 68คนเท่ากับว,ว่า68ศพเนี่ยจะต้องอยู่ในนั้นแบบ เหมือนตายทั้งกลมอ่ะแต่มันคือความเชื่อสมัยของพระเจ้าภาษาทองไงว่าถ้าเกิดว่ามีวิญญ,ญาณผู้หญิงทองแก่อยู่ในหลุมอนะ่ะจะทําให้แบบวิญ,ญญาณที่แบบดุร้ายและวก็สามารถแบบป้องกันหลุมหรือป้องกันภัยพิบัติจากอะไรธรรมชาติตาอย่างที่บอกธรรมชาติอ,อะไรอย่างเงี้โยโรคภัยไข้เจ็บเหมือนเข้ามาคุกค,คามเมืองเขาเชื่อกันอย่างนั้นไม่ใช่ว่าแค่พระเจ้าภาษาทองนะก็จะมีะเจ้าขุนมูลน,นายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกณฑ์ทาามาแล้วก็คล้ายๆกันแต่ทีเนี้ยก็จะทําในบริเวณที่มีทรัพย์สมบัติที่เขาฝังเอาไว้เพราะเขามีความเชื่อว่าวิญญาณของท่่าาเหลนี้ จะทำการปกป้อง รักษาทรัพย์สินของเจ้าขุนมุนนายพวกนี้ไว้แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นความเชื่อของคนในสมัยก่อนเขาเชื่อแบบนั้นแล้วคนที่ได้ลงไปอยู่ในหลุมที่เป็นคนเฝ้าที่เขาคิดว่าเขาจะได้เป็นเทวะอารักษ์เนี่ย<ๆ>เขาก็ภูมิใจในสิ่งที่เขาได้เป็นได้เหมันคือบางทีเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีความสมัครใจด้วยนะอ,อไม่ได้หมายว่าโดนบังคับอย่างเดียวเพราะเขามีความเชื่อว่าการที่เขาสมัครใจเนี่ยเหมือนเขาได้ทําหน้าที่รักษาบ้านเมืองของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนว่ามันมีอรารยะแบบเนี้ยที่ญี่ปุ่นด้วยที่ญี่ปุ่นะกออปรรรเทยตสส้าาาางมโ เกิดปัญหาที่ว่าปราสาทอันเนี้ยฐานของปราสาทสร้างขึ้นกี่ครั้งก็พังลงทุกทีคือไม่สําเร็จอ่ะจนมีคนไปเสนอบอกว่าอาจจะต้องมีการสั่งเวรยมนุษย์นะเพื่อให้เทพเจ้าของเขาอ่ะพอใจอ,อันนี้เคยได้ยินเหมือนเขาใช้ผู้หญิงแก่ตาบอดใช่ไหมใช่ใช่ผิงตาบอดนั้นสั่งเวรยแล้วสุดท้ายเนี่ยพอผิงแก่ตาบอดคนนั้นถูกหินทับจนตายปรากฏว่าไอ้ฐานอันเนี้ยกับสร้างขึ้นได้ตามปกติเลยไม่พังลงมาเหมือนเดิมเขาก็เลยมีความเชื่อกันว่าอันนี้แหละ คือการสังคมมนุษย์จะมีผลที่ดีจริงๆแล้วเขาก็เรียกการเสาหลักมนุษย์อันนี้ว่าฮิโตบาชิระฮิโตบาชิระแล้วก็เสาหลักมนุษย์ของที่ญี่ปุ่นเขามักจะฝังคนไว้ที่ใต้อาคารใหญ่ๆหรือว่าใกล้ๆกับสถานที่มันเป็นสถานใหญ่ๆอย่างเช่นเขื่อนกำแพงเมืองสะภานหรือปราสาทอะไรแบบนี้ในระหว่างที่เขาสร้างเนี่ยเขาจะมีการสวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้าด้วยเพื่อให้พระเจ้าเนี่ยปกป้องจากภัยพิบัติธรรมธรรมชาติในอะรอยธรรมจีนก็มีนะในสมัยราชวงศ์โจ คนที่บันทึกเนี่ยเป็นนักประวัติศาสตร์ที่ชื่อว่าซือมาเสียง ซื้อ,อหมาเชียงเหมือนประมาณว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการบูชายามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีนักโบราณคดีเข้าไปขุดพบแล้วปรากฏว่าเจอหลุมศพประมาณเป็นร้อยเลยอ่ะเป็นร้อยโลงเลยรอบๆหลุมศพของกษัตริย์สมัยก<อ>่ยอนห้องเตอะอะไรอย่างงี้<ช>ความเชื่อก็คือการที่เขามีหลงศพเยอะแบบนี้เพื่อที่จะไปรับใช่ไหมใช่รับใช้กษัตริย์ในภพภูมในภพภูมิอะไรอย่างงี้ก็เหมือนกับทุกวันนี้นะคะในประเพณีของคนจีนในเสียชีวิตในวิถีกงเต๊กใช่ปะใช่ใช่เขาจะมีการซื้อบ้านล้วก็ต้องซื้อทาสนอก เขาซื้อต้องมีคนใช้มีอะไรอย่างนี้นก็แสดงว่ามันเขาก็จะต้องไปร,รับใช้กันในพ,พับโพลหน้าไงออก็อาจจะมีแบบเผาเผากระดาษเงินกระดาษทองอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึง่งก็เผาพวกเหมือนเป็นบ้านคนใช้ที่สําคัญคือคนใช้และสมัยนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยมก็จะมีการเผาไอโฟนเอ,อ่ยมีการเผาอะไระไปให้ด้วยแล้วก็ ปรากฏว่าพิธีกรรมนี้การบูชาเนี่ยได้ถูกยกเลิกไปในสมัยราชวงศ์ฉินซึ่งกษัตริย์ในสมัยก่อนอ่ะก็คือจ,จินซีฮ<ซ>องเต <ท S> ้ชื่อน,นี้เราจะได้ได้ฟังกันบ่อยใช่ใช่เขาทําการยกเลิกพิธีกรรมนี้ไปนะครับแล้วเปลี่ยนแปลงโดยการปั้นปูนขึ้นมาเป็นปูนลนักษณะเป็นปูนทหารอาอย่างนี้เลยคนพบอยู่ในสุสานขนาดใหญ่ของจินซีฮองเต้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นกลับกลายเป็นว่าคนที่ปั้นเนี่ย โดนเผาต้องเป็นปิดปาก<ด>เพื่อ<ด>ไม่ให้รู้ว่าสุาส,สานอยู่ตรงไหนและมีการปั้นอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้อย่างที่เรารู้กันนะถ้าเกิดว่าสมมติว่าพอเราไปค้นพบอารยธรรมพวกนี้แล้วรูปปั้นมีมูลค่ามากนะคือเราสามารถเห็นภาพของหินที่เป็นรูปทาหารแบบนี้ทางด้านหลังอะในภาพยนตร์หลายเรื่องนะและประเทศไทยเนี่ยมีหินแบบนี้ที่เขาเป,เป็นเหมือนจำลองของประเทศจีนอะอยู่ที่ศาลเจ้านาจาที่ชลบุรีอันนี้อลองไปดู นี้ย้อนกลับมาอีกนิดนึงจริงๆนะเนี่ยการบูชาย,ยัญเนี่ยอย่างที่พี่บอกว่ามันอาจจะมีจริงหรืออาจจะไม่มีจริงก็ได้ทีนี้มันอาจจะมาจากเป็นวันณคดีของราชาธิราชนี่นะคะวรรณคดีราชาธิราชหน้าฝนเป็นแบบนี้คือมันมีบทความบทความหนึ่งอ่ะแต่นี้จําไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นบทความที่อ่านยากมาก,มมากเขาจะบอกโดยรวมๆว่าเมื่อคันถึงเลิกงามยามดีออขออนุญ,ญาตอ่านแล้วกัน <laughs> คันวันเลิกพร้อมกันคอยหาเลิกแล้วนิมิตกึ่งเลิกเวลากลางวัน พอหญิงครันคนหนึ่งเดินมาริมหลุมคนทั้งปวงพร้อมกันได้เลิกแล้วก็ผลักหญิงคนนั้นลงในหลุมจึงยกเสาปราสาทนั้นลงหลุมคนที่ได้ฟังเนี่ยฟังแล้วอ่ะเล่าต่อกันมานเรื่อยๆไงมันอาจจะมีโครงสร้างโครงสร้างหนึ่งที่เขาเล่าออกมาเป็นความจริงแล้วพอมันเล่าปากต่อปากเนี่ย ทำให้ข้อมูลอะไรๆ,ๆ,ๆย่างมันเปลี่ยนแปลงไปผิดเพีเ้ยนไปอ่าผิดเพีเ้ยนไปมันทําใหา้การสร้างเสาหลักเมืองมีความเชื่อว่ามันอาจจะทําอย่างนี้จริงๆก็ได้ในวันณคดีของราชาทิราชจริงๆแล้วอย่างที่บอกเรื่องเล่าอ่ะมันมันคือเรื่องเล่าไงม,มันเป็นตำนานมันเป็นพงศวารจริงๆแล้วเนี่ยอินจันมั่นคงมันก็อาจจะไม่มีก็ได้จาได้ไหมที่พี่พูดถึงเสาหลักเมืองของกรุงเทพในสมัยรัชากาลที่1ในวันที่6เมษายนและหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการสถาปนากรุงเทพขึ้นมาในวันที่21 เมษาในบทความหรือในข้อมูลที่เรื่องเล่าต่อกันมานะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีนะไม่มีการใช้มนุษย์เป็นการบูชายันลงในหลุมในเสาหลักเมืองเนี่ยแต่เขาใช้วิธีการให้คนสี่คนมาถือดินดินน่ยปั้นเป็นกลมๆแล้วเป็นตัวแทนของท่าทั้งสี่ จากนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโหราจารย์ก็จะบอกว่าถึงเลิกงามยามดีแล้วเนี่ยก็ให้คนทั้ง4ี่คนเนี่ยโยนหินเนี่ยเท่าลูกมะตูมเนี่ยเข้าไปในหลุมเป็นตัวแทนใช่จากนั้นเนี่ยเขาก็เอาแผ่นยันจารึกลงไปในหลุมแล้วก็ทําการตอกเสาลงไปอ่าเป็นอันเสร็จพิธีทีนี้จะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยการบูชายันเราบูชา,า,ชาไปเพื่ออะไรคือต้องถามอย่างนี้ว่าเราบูชายันเพื่ออะไรทําไมเราต้องเอาชีวิตของคนเป็นๆอะ่ะไปแลกกับสิ่งที่เราเรียกว่านามธรรมา มันเกิดจากความกลัวของมนุษย์มนุษย์น่ะมันมีความกลัวหลายอย่างกลัวในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยมนุษย์ก็เลยมีความเชื่อว่ามันต้องมีอะไรไปแลกแลกอะไรกับบางอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการฉะนั้นแล้วเนี่ยการบูชายัน่ะเขาก็เลยเอาชีวิตไปแลกบางอย่างอย่างเช่นถ้าปีนี้แบบฝนไม่ตกตามฤดูกาลเลยเนี่ยเขาก็เชื่อว่าการบูชายันคนเป็นๆเ,เนี่ยเพื่อเพื่อบูชาให้กับเทพเจ้าเทพเจ้าก็จะบันดาลฝนตกบรนดาลฤดูกาลที <ฆ dishon! S 2> <ๆ>่ตรงตามต้องการอะไรอย่างเงี้ยมาแทนฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องที่มันสอดคล้องกันที่ว่าออใไหนก็ในไหนละเราแลกชีวิตด้วยกันมูชายัน ชีวิตเป็นเ,นเลยดีกว่าไหมถ้าคนที่เขาไม่เชื่อเลยในเรื่องของบูชายันเนี่ย <c oughs> เขาจะคิดว่าคือคุณกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดแล้วพอผลที่มันเกิดตามมาปรากอว่าผลมันฝนฟ้าตกตามฤดูกาลทุกอย่างมันมสมบูรณ์คุณก็จะบอกว่ามันเป็นเพราะว่าคุณสั่งมวยผีอ,อะไรแบบนี้การบูชายันมันมีมาตั้งแต่อารยธรรมโบราณท,ทางฝั่งโลกตะวันตกในยุคเหล็กมันก็พูดยากว่ายุคไหนมาก่อนการอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุคเหล็กนั้นน่าจะเป็นยุคที่เขาใช้พวกตีดาบอะไรอย่างเงี้ยเปด้ยุคที่มีวัตถุดิบ ที่เป็นเหล็กคือมันจะมีเหล็กทั้งเหล็กแล้วก็พวกอะไรก็ตามที่มีส่วนผสมของเหล็กสำลีทองแดง อะไรอย่างเงี้ยนิยมใช้กับพวกนี้มากๆจนทําให้เขานิยามว่ายุคนันะ้นเป็นยุคเหล็กเขาบอกว่าในสมัยก่อนนะก็คือมีการพบศพคนโบราณนี่คือเนี่ยแหละทอรล,ลุนแมนทอรล,ลุนแมนเนี่ยเป็นชายวัยกลางคนนะคะในยุคเหล็กเนี่ยแหละของประเทศเดนมาร์กเขามีชื่อเสียงเพราะว่าสภาพเขาอะสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะก็คือหลังจากที่มีการผ่าชนะสูตรอวัยวะหลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็มีการพบว่าเศษอาหารในลำไส้เนี่ยนอกจากพืชมีวัสดุด้วยนะวัสดุที่เป็นสิ่งที่กินไม่ได้ ปะปนอยู่ในร่างกายจํานวนมากซึ่งคนยุคเหล็กเนี่ยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในร่างกายอะ่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรี่กง,ง่ายๆนะคือการกินเข้าไปไม่ได้กินเพื่อที่จะให้ร่างกายอยู่ได้กินเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เพื่อที่จะได้ดูแลสถานที่ถ้าพูดถึงสภาพมัมมี่เนี่ยในอียิปต์ก็มีใช่ไหมแล้วพูดถึงอ,อียิปต์เนี่ยในประวัติศาสตร์ยุคแรกๆของอียิปต์ ก็มีการสั่งเวยมนุษย์นะโดยหลุมฝังศพของฟาโรยุคแรกเนี่ยจะพบเครื่องบูชาของมนุษย์ที่อาบิดอส อะบิดอสอันนี้น,นี่นี่ี่คืออะบิดอสะะอะบิดอสเนี่ยนะคะ<อ>เคยเป็นเมืองหลวงของอียิปต์แล้วก็เป็นศูนย์กลางลัทธิของเทพโอซิริสด้วยการปฏิบัติเนี้ยเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดานะในสมัยก่อนอแต่มันก็ค่อยๆเรียนหายไปหมดไปในยุคฟีรามิดแห่งกีซ่าชาวอียิปต์โบราณในยุคของการสร้างพีรามิดคนอียิปต์สมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีการตัดสินใจที่จะสมัครเข้าไปเป็นเครื่องสั่งเวยเองเลยเขามีความเชื่อที่ว่าใครที่ได้เข้าไปเป็นเครื่องสังเวยเครื่องบูชาย,ยันเนี่ย เขาจะได้ไปรับใช้กษัตริย์ของพวกเขาในโลกหลังความตายโ oh. อ้แล้วก็หลักฐานความสมัครใจอันนี้ค่ะสะท้อนมาในรูปแบบของโครงกระดูกที่ถูกค้นพบภายหลังซึ่งผ้าของโครงกระดูกอันนั้นอ่ะมันไม่มีหลักฐานของการถูกทารุณกรรมหรือถูกบังคับขืนใจหรือไม่มีบาดแผลใดๆเลยอ๋อแสดงว่าเขาสมัครใจหรอสมัครใจที่จะไปเป็นเครื่องบูชาญาติแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่นะคนที่สมัครใจอ่ะมีเด็กด้วยมันก็เป็นเรื่องที่แปลก แต่ว่านะคะอย่างอรารยธรรมแอสแท็กเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวของนักโทษที่น่าสนใจก็คือเขาจะทําการขุนนักโทษขุนไปเรื่อยๆขุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะอ้วนพออ้วนได้ที่ยวเนี่ยวิธีการของเขาโหดร้ายมากเขาจะทําการควัาหัวใจออกมาบูชาเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์โอ oh. ตอนยังไม่ตายด้วยนะยังไม่ตายด้วยใช่แล้วก็ปล่อยศพเนี่ยให้กลิ้งลงมาจากบันได oh. โดยที่แขนขาของศพอะค่ะเขาจะมอบให้กับคนที่จับนักโทษคนนี้ได้ เอาไปทําเป็นอาหารส่วนศีรษะหรือหัวเนี่ยจะเอาไปตั้งโชว์ในสถานที่ทางความเชื่อของเขาท่อนบนจะนําไปโชว์ในสถานที่ทางความเชื่อส่วนท่อนล่างของร่างกายเนี่ยจะนําไปเป็นอาหารสัตว์เขาว่ากันว่าเขาเชื่อว่าถ้าวันไหนหรือช่วงไหนที่เขาไม่มีการสั่งเวรยเด็กให้กับเทพเจ้าตามความเชื่อของเขาแล้วเนี่ยฝนจะไม่ตกตามฤดูกาลพืชผักที่ปลูกไว้จะไม่เติบโตอะไรแบบนี้มันเป็นในรูปแบบของธรรมชาติแล้วเหตุการณ์ธรรมชาติพวกนี้ก็เลยถูกอธิบายด้วยคําว่าพลังของพระเจา้า ซึ่งมาพร้อมกับพิธีกรรมนะคะที่ทําให้พระเจ้าพึงพอใจและเมื่อชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่มีค่าที่สูงสุดการเกิดเป็นมนุษย์คือสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วแล้วเขาคิดว่าสิ่งที่มีค่าสูงสุดคือชีวิตของเราเนี่ยถ้านําไปบูชาย,ยันแล้วเขาเชื่อว่าพระเจ้าจะพึงพอใจเพราะเราได้มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับพระเจ้านั่นเองไม่แค่นั้นที่เคยได้ยินว่าในเปรูก็มีเหมือนกันมีการค้นพบนะครับในซากอารยาธรรมเนะี่ยมีศพเด็ก ทั้งหมด2 0 0รกว่าศพซึ่งมันเป็นพิธีกรรมการบูชายันเด็กเหมือนกันอ,อยากรู้ว่าการบูชายันเขาใช้เด็กขนาดไหนตั้งแต่7 1 4ถึงปีเพราะเขาเชื่อว่าเด็กเนี่ยเป็นวิญญาณบริสุทธิ์มไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตวิญญาหรือแม้แต่บางทีเขาจะเอาเลือดจากเด็กไงน,นะค่อยๆหยดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนเด็กเสียชีวิตเพราะเขาเชื่อว่าเด็กมีจิตวิญญาที่บริสุทธิ์ทุกๆอย่างอะ่ะ บูลสุ์ผุดพองหมดต้องบอกก่อนว่าการสังเวยชีวิตมนษุมนษย์มันแทบจะหมดไปด้วยข้อกฎหมายแล้วนะแล้วก็ศีลธรรมประเพณีแต่ว่าอันนี้อาจจะยกตัวอย่างที่ว่ามันมีบางประเทศที่เขามีกฎหมายหรือว่ามีวิธีการธุรกิจแปลกๆอย่างเช่นยูกันดาเขามีธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่ทําเงินมหาศาลมากเลยเรียกว่าธุรกิจบูชายันเพราะว่าอย่างที่บอกไงเขากลัวในสิ่งที่เขาไม่รู้แล้วเขาก็ เลยทาธุรกิจนี้ขึ้นมาเพราะเขากลัวว่าไอเนี่ยอย่างที่บอกก็คือฝนไม่ตกพืชผลไม่จะเติบโตมันคือเกิดจากความกลัวในสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการได้และที่เขาเกิดการบูชายันเด็กเพราะว่าเขาอยากจะร่ํารวยอยากจะมีอํานาจเพราะความเหลื่อมล้ําทางสังคมการบูชายัญเนี่ยก็เลยกลายเป็นเครื่องมือในการหาเงินแล้วซึ่งเด็กเนี่ยจะถูกใช้เป็นเครื่องมือของการบูชายันใน2แบบแบบที่1ก็คือจะมีการลักพาตัวเห็นเด็กเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ลักพาตัวขึ้นเลยแล้วก็ฆาตกรรมแยกเด็กออกเป็นชิ้นส่วนแล้วก็นําไปให้หมอ ผีทาพิธีกรรมในการบูชายันต่อไปกับอีกประเภทหนึ่งไอ้ประเภทนี้น่ากลัวกว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าอีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่พ่อแม่เป็นคนทําเองคือสมัครใจให้ลูกใช่คือ,คอพ่อแม่เนี่ยโหดร้ายมากแต่วิธีมันก็จะไม่ได้โหดร้ายแบบนี้นะก็จะไม่ได้มีการแยกค่าชิ้นส่วนแต่ว่าวิธีการของพ่อแม่หรือคนในครอบครัวเนี่ยนะเขาจะค่อยๆเจาะเอาเรื่องของเด็กออกอทุกๆวันทุกๆวันจนเด็กเสียชีวิตไปเองเพราะเขามีความเชื่อก,กันว่าเลือดของมนุษย์อ่ะมันสูงส่งที่สุดแล้วก็การันตีผลลัพธ์ของความร่ํารวยอย่างที่บอกไงว่าประเทศเขาอ่ะมันเป็นประเทศที่ยากจนเขาก็เลยอยากจะมีอยากจะร่ํารวยเพราะความเหลื่มลําทางสัม ของเขาเขาก็เลยเชื่อว่าการบูชายันแบบนี้จะทําให้เขาร่ํารวยและมีอํานาจมากขึ้น<ม>ก็เลยเกิดการที่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนไม่มีเด็กบ้านเขามีอํานาจเนี่ยมีเงิน<ม>เขาก็อาจจะมีการว่าจ้างให้คนไปรักพาตัวแล้วก็ส่งให้หมอผีไปทําพิธีการแบบนี้ให้ชีวิตคนแลกเป็นเงินน่าตกใจนะที่ธุรกิจแบบนี้มันยังมีในปัจจุบันนะเนาะ<ม>น่ากลัวตรงนี้แหละมันอยู่ที่จิตใจของคนมากกว่าใช่น่ากลัวตรงที่ว่าคือคนเราเนี่ยมองไม่เห็นความสําคัญของชีวิตเนาะถ้าเกิดมีคนพูดเรื่องบูชายันขึ้นมาเนี่ย มันจะมีข่าวข่าวนึงที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะคก็คือฆาตกรรมการบูชายันพ <า S 2> เพื่อ,อที่จะเอาลูกเนี่ยถวายให้กับพระอินทร์ที่ประเทศไทยคือมันมีข่าวเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนาะสิกว่าปีที่แล้วเนี่ยทีย่ทางการแพทย์เย่วินิจฉัยแล้วว่าน่าจะเป็นโรคจิตโรคประสาททําการฆาตกรรมลูกสาวตัวเองโดยเอาลูกสาวตัวเอง่ะมาพาแล้วก็เราเอาสร้อออกมาปรากฏว่าเขาเอาศพของลูกสาวเนี่ยมาบูชาพระอินทร์พระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ เพราะเขาเชื่อว่าหลังจากที่ฆ่าลูกสาวเขาเนี่ยเขาจะสามารถส่งวิญญาณไปรับใช้พระอินทร์ได้และมันน่ากลัวตรงที่ว่าเขาไม่ได้ทําคนเดียวมีผู้กระทําฆาตกรรมเนี่ยทั้งหมด4คนด้วยกันึ่งก็คือน้องสาวพี่สาวประมาณนั้นเป็นบรรดาญาติของคูามีภในครอบครัวอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายหมอก็วินิจฉัยแล้วว่าทั้ง4คนมีอาการทางจิตนะคะอันนี้คือสุดท้ายคดีมันจบไปแล้วจบไปแล้วอืมอันนี้หนูขออ้างอิงตามพระคัมภีนะสมัยก่อนจะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่ออราฮัมอราฮัมเนี่ยมีภรรยาชื่อซาร่าเขามีลูกชายชื่ออิสัแล้ววนนึง ก็เหมือนกับว่าอับราฮัมเนี่ยชวนอิสอัคขึ้นไปบนภูเขา บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปบูชายันเครื่องสังเวยกันอะไรประมาณนี้และอิสอักก็ถามพ่อว่าแล้วไหนลูกแกะที่เราจะทําการสังเวยล่ะอับราฮัมก็บอกว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะเตรียมไว้ให้พอขึ้นไปเสร็จเขาก็มีการทําแท่นบูชาด้วยกันเอาฟืนอะไรเงี้ยมาสมๆกันใหญ่ๆทําเป็นแท่นเตรียมที่จะเผาถวายเป็นเครื่องสังเวยให้กับพระเจ้าเนี่ยนะพอเขาเตรียมแท่นเสร็จเขาก็จับอิสอัมัดแล้วก็เอาไปนอนบนแท่นบูชายัญพอถึงเวลานั้นเนี่ยอับราฮัมกําลังจะทําพิธีบูชายัญลูกชายเขาละคือเขามีความเชื่อในพระเจ้าทั้งคู่ไม่มีก สงสัยหรือคําถามอะไรใดๆทั้งสิ้นพอพระเจ้าเห็นว่าอับราฮัมเนี่ยเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทรงให้ทําอะไรก็ทําก็เลยส่งเทวดาลงมาองคหนึง่งแล้วบอกว่าให้หยุดการทำอันนี้เสียพระเจ้ารู้แล้วว่าท่านอะ่ะเชื่อฟังอลรักพระองค์แล้วก็เลยมอบให้มีลูกแกะตัวหนึ่งอะ่ะไปติดอยู่ข้างๆตรงท่านบูชายันนั่นแหละแล้วก็บอกว่าให้ใช้ลูกแกะตัวนี้เป็นเครื่องบูชายันแทนอันนี้คืออยู่ในคระคมภี ค่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะอย่างที่บอกว่าตั้งแต่นี้ไปตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราจะมีในช่วงมัลติเกสซึ่งให้คนนะคะเล่าเรื่องลี้ลับสยองขวัญเข้าลงในช่องติ k t ตอของตัวเองแล้วก็ใส่แฮชแท็กว่าห้องผีเฮียนแล้วเดี๋ยวทางทีมงานของเราเนี่ยจะเข้าไปคัดเลือกแล้วก็เชิญมาเป็นมัลติเกสของเราวันนี้เรามีแขกของเรามาหนึ่งท่านนะคะวันนี้ทางลูกน้าเตรียมไว้ให้จะเป็นใครเดี๋ยวลองดูลูกน้าส่งมานะสวัสดีครับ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 ไดบ้ยินไหมครับโอเคงั้นมาเริ่มกันเลยครับผมอ เคยไปอ่านเป็นเว็บ reddit มันเกี่ยวกับวิธีบูชาัยันเหมือนกันแต่ว่าเป็นแถบสแกนดิเนเวียก็คือไวกิ้งรู้จักไวกิ้งไหมครับเป็นชนเผ่าเออที่เป็นนักรบทืงนเถือนอะแล้วก็ล่องเรือไปตีเมืองนั้นเมืองนี้อะไรยครับเขาจะบูชาพวกเทพ โอดินเขาจะมีความเชื่อว่าให้ฆ่าสิ่งมีชีวิตเพื่อสังเวยเทพเจ้าแล้วก็จะได้พรกลับมามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมาจากเมกาไปที่นอร์เวย์ย้ายไปทั้งครอบครัวเลยมีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวไปที่หมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยแปลกทุกคนเนี่ยร่ำรวยหมดเลย แต่ทุกคนไม่ทํางานเลยเขาก็สงสัยเอ๊ะทำไมทําไมคนพวกนี้ไม่ไม่ทำงานแล้วเขาเอาเงินจากไหนกันอะไรเงี้ยอ๋ออาจจะเป็นแบบพวกนักธุรกิจใช้เงินของของตระกูลหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยเห็นมีใครทํางานเลยแต่ที่แปลกก็คือเวลาครอบครัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยสมาชิกในหมู่บ้านจะมาต้อนรับอย่างดีเลยเอานู่นเอานี่มาให้แล้วทุกคนอะ่ะจะต้องอุ้มสัตว์เลี้ยงของตัวเองคนนั้นก็มีแมวคนนี้ก็มีหมาทุกคนดูดีหมดเลยทีนี้ครอบครัวเนี้ยนะมันมีพ่อแม่ลูกใช่ไหมแม่เนี่ยก็ จะไปสมาคมแม่บ้านก็สิบอะแม่บ้านเมาคนนู้นคนนี้กันอะไรย่างเงี้ยครับเขาก็พบว่าคู่เพื่อนนอยู่คู่หนึ่งเขาไปมุงดูอะไรอยู่ในปา่าไม่รู้เขาก็เลยไปแอบดูให้ทำอะไรกันอะทีนี้ก็ไปเจอว่าสองคนนี้ยคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะว่าผมสมมติว่าเขาชื่อไก่กับไข่แล้วกันคุณไก่คุณไข่นะ่ะกําลังเอาสุนัขเนี่ยนะครับวางอยู่บนแท่นแล้วก็ตีสุนัขอึ้งตายตาย,ตายเสร็จแล้วก็พอเขาหันมาดูเห็น ผู้หญิงคนนี้เขาตกใจเฮ้ยคุณมาดูอะไรเนี่ยนี่เป็นธุระส่วนตัวไปไปไปออกไปออกไปผู้หญิงคนนี้ก็งงว่าเฮ้ยที่นี่ก็ดูเป็นคนมีฐานะมีตระกูลร่ารวยนะทาไมถึงโหดร้ายจังถึงเอาสัตว์อะไรมาฆ่าเนี่ยคุณต้องแจ้งตํารวจไหมแต่เขาก็ไม่ได้ไม่จะทําอะไรนะครับวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เห็นผู้หญิงที่เอาสุนัขคนนั้นตัวนั้นาไปฆ่าเนี่ยก็ถือลูกหมาใหม่ไปนะในใจก็คิดว่าโอ,อ้ดีเนาะ หมาโตแล้วฆ่าเพื่อที่จะได้เลี้ยงลูกหมาใหม่แต่แปลกว่าผู้หญิงคนที่ฆ่าหมาเนี่ยมีสีหน้าช่างชื่นเลยเหมือนทําอะไรสําเร็จบางอย่างหลังจากนั้นไม่นานเขาได้ข่าวว่าผู้หญิงคนที่ฆ่าสุนัขคนนั้นนะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยก็แปลกเออเฮ้ยก็นิสัยไม่ดีนะทําไมแบบดวงดีจังเลยฮะแล้วก็มารู้ทีหลังว่าคนในหมู่บ้านเนี้ยไม่ทํางานแต่อยูไ่ได้ด้วยการแทงลอตเตอรี่แล้วถูกที่แปลกก็คือทุกๆคนเนี่ยจะชอบเอาสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ยไปฆ่าลนงะท่านหินท่านนั้น ตัวแม่ของครอบครัวนี้ก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยไอ้ท่านหิทนท่านนั้นทำไมทุกคนถึงต้องเอาสัตว์อะไปฆ่าทําไมถึงต้องเอาสัตว์อะไปฆ่าที่นั่นแล้วก็เห็นว่าคนที่เอาสัตว์ไปฆ่านั้นจะดวงดีหลังจากนั้นไม่นานต้องถูกอระตรี่ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและอยากลองนะครับเขาก็เลยไปเอากับดักหนูเนี่ยดักหนูที่บ้านแล้วก็เอาหนูเนี่ยไปฆ่าตรงแท่นบูชาท่านนั้นอนะ่ะเขามารู้ที่หลังว่าไอ้แท่นบูชาเนี่ยคือเป็นท่านที่อยู่ดั้งเดิมมาตั้งแต่ยุคไวกิ้งยุคล่าแรกเลยเป็นท่านที่เอาพวกคนสัตว์มาทําพิธีบูชายัน ท่านนี้แล้วก็ลองซื้อโรต,ตรี่ดูปรากฏว่าถูกแต่ถูกแค่สองเหรียญสองเหรียญว่าแบบหกสิบบาทอะไรเงี้ยครับเขาก็มองว่าเฮ้ยมันถูกจริงทำไมมันมันถูกน้อยแล้วเลยรู้เลยว่าอ๋อทุกคนเนี่ยไม่ทํางานแต่จะฆ่าสัตว์แล้วก็รอให้ถูกโรต,ตรี่ทีนี้เขาเลยไปบอกผู้หญิงคนนั้น่ะที่อหามาตัวเองไปฆ่าเนี่ยเขาบอกเออฉันรู้แล้วล่ะพวกคุณน่ะมีความลับกันใช่ไหมที่เอาสัตว์เนี่ยมาฆ่าตรงเนี้ยบอกใช่คุณเพิ่งรู้เหรอแล้วฉันลองแล้วเอาหนูมาฆ่าแล้วทําไมมันไม่ดวงดีเหมือนพวกคุณล่ะ แล้วหนูมันผูกพันกับคุณไหมละ่ะหนูมันไม่ได้เกี่ยวอะไรคุณเลยคุณฆ่าไปคุณไม่ได้เสียใจอะไรเห็นไหมว่าทุกๆคนเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงออกมาฆ่าพาะทุกๆคน,เ,นเลี้ยงแล้วก็ผูกพันกับสัตว์เลี้ยงมันเหมือนเอาสิ่งที่ตัวเองรักและห่วงแหนเนี่ยเอามาสังเวยให้กับทเทพเจ้าแปบลบว่าฉันน่ะรักสิ่งนี้มากนะจะกอด แมวกอดหมารักมากเลยแต่ต้องยอมจากมันไปเพื่อแลกกับว่า,วาเอ้ยฉันบูชาเทพแบบนี้เลยแล้วเทพก็ประทานความโชคดีมาให้ทุกทุกคนเลยในหมู่บ้านนี้ไม่ต้องทํางานเลี้ยงสัตว์แล้วก็เอาออสัตว์มาฆ่าเ<อ>าท่านั้นแหละแม่เพราะจะลึงพึงเพิ่นแล้วก็อยากลองอยากลองมากมันเหมือนแบบอะไรเข้าสิงไม่รู้อ่ะลูกสาวเนี่ยมีแมวอยู่ตัวหนึ่งเป็นแมวที่ลูกสาวเลี้ยงมานะั้งต่เล็ะตกดึกแม่ก็ขโมยแมวเสร็จแล้วก็ฆ่าตอกลับกลรบมาว่าไม่ถูกเรอรี่เขาก็เอ้ยทำไมถึง ไม่นั่นล่ะก็เลยไปปรึกษาไก่กทีน้งกันกบอกว่าก็คุณไม่ได้เลี้ยงแมวมนันนี่ถ้าลูกสาวคุณฆ่าแมวตอนนั้นน่ะอาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้นะเท่านั้นแหละมันเหมือนอะไรข้อศีไม่รู้จะต้องหาอะไรบางอย่างที่ตัวฉันเองน่นะรักเพื่อหาเงินสักก้อนหนึ่งมาปลดหนี้ของตัวเองให้ได้ดก็เลยชวนสามีบอกไอ้เนี่ยไปดูที่ชายป่าสิฉันไปเจออะไรบางอย่างจะไปเดินไปดูด้วยกันแม่เนี่ยก็หลอกพ่อไปลูกหลับแล้วก็หลอกพ่อไปไปปุ๊บเสร็จพอไปถึงอา้าวคุณมาดูชท่นหินแท่นอะไรเนี่ย มาก็เอาจอบสีหัวพ่อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบ้านนี้ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เสร็จปุ๊บเรื่องมันก็ดําเนินเรื่องไปเรื่อยๆว่าสุดท้ายเนี่ยลูกสาวเนี่ยมารู้ว่าแม่เนี่ยมีความลับเรื่องนี้แล้วก็มาสืบว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่ฆ่าพ่อตัวเองเพื่อทําให้ที่บ้านเนี่ย ได้โชคจากการสังเวยสิ่งที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยแลวหลังจากนั้นเนี่ยครอบครัวนี้ก็ย้ายออกไปจากหมู่บ้านนี้นะครับก็คือแบบอยู่ดีก็หายไปเลยอะ่ะทั้งตัวแม่ทั้งตัวลูกก็หายไปเลยหลังจากนั้นมาเนี่ยคนเขียนก็เฉลยว่าสุดท้ายเนี่ยลูกสาวเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจมากเลยเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตเลยแล้วก็เรียกทนายมาเพื่อทําเรื่องบริหารบริษัทกิจการอะไรเงี้ยครับไอ้ทนายเนั้นก็เห็นหน้าเด็กคนนี้ก็บอกโอ้คนที่ประสบความสําเร็จตั้งแต่ยังเล็กเลยนะ โอ้เก่งมากเลยทํายังไง,งมีเคล็ดลับอะไรถึงประสบเด็ด,ด้ขนาดนี้ผู้หญิงคนนี้ก็หันไปที่ชั้นหนังสือของตัวเองนะครับก็มีรูปของแม่ตัวเองแม่ตัวเองที่ตายไปแล้วก็บอกว่าแม่ฉันให้มาเรื่องนี้ก็จบที่ว่าแม่ฉันให้มาแปลว่าอะไรผู้หญิงคนนี้รู้ว่าแม่น่ะฆ่าพ่อตัวเองด้วยความที่แบบแค้นด้วยกึ่งแบบจะโดนไอ้ท่านหินนี้เข้าสิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยลูกก็เลยลวงแม่ไปฆ่าที่นี่แล้วก็ขนาดภรรยาเอาสามีไปฆ่าได้รางวัล ประมาณหนึ่งอ่ะนี่ลูกลวงแม่ไปฆ่าเนี่ยมันก็เลยเป็นโชคก้อนใหญ่อันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นนิยายงานเขียนในเล็บดิที่มันเล่าเล่าต่อกันมานะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมบูชายันของฝั่งไวกิ้งหรือฝั่งยุโรปก็เรว่็นการบูชายันที่น่าสนใจแล้วก็ยังพบเจอได้จริงขอให้เป็นเรื่องเล่าเดีกวนะแนะแบบนี้นะไม่ควรจะมีใครที่มีค่ามากกว่าคนในครอบครัวที่รักเราเงินมาถามเมื่อไหร่ก็ได้คืูมันอาจจะไม่ได้มากมายเท่ากับที่เราจะไปแลกมาได้อ่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ยังหาเงินได้ที่หขอบคุณพี่ชายมากๆเลยนะคะขอบคุณนะครับสวัเลยครับนีบบ่พี่พากันได้ขอไปได้นะพี่ชายนะวันนี้พวกเราของคนราไปก่อนรถถึงพี่ๆทุกคนเลยงานของเรานะคะครับวันนี้เราไปก่อนนะคะขอใพี่พขสุขมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม